ตอนนี้ไปก็ขอทุกคนตั้งใจฟังคําแนะนําจนในการเจริญกรรมฐานเอามือลงหนูเยไม่ไม่ต้องโนมือจะ้ะต้นนานคําว่ากรรมฐานแปลว่าฐาน,นะเป็นที่ตั้งของความดีนั่นผู้เจริญกรรมฐานคือผู้ตั้งใจทําความดีก็ถ้าอยากพูดกันในมุมของถ้าคนไม่เจริญกรรมฐาน ก็ตั้งใจไว้ในจุดของความชั่วเพราะอะไรไหมเพราะกรรมฐานนะ่ะเป็นที่เป็นเหตุตั้งสติสัมปชัญญะหรือว่าถ้าเราจะตายถ้าเราขาดสติสัมปชัญญะนั่นก็นหมายถึงว่าเรามีหวังด้านอบายภูมิอบายภูมิก็มีอะไรบ้างมีนรกมีเปรตเมีสุรกายมีสติชานเวลานี้เราเกิดเป็นคน ถ้าบาังเอิญต้องไหลลงไปสู่อบายภูมิก็ถือว่าเป็นการขาดทุนกว่าจะับราเป็นคนได้ก่อนนานะรด้าก,การจริยกรรมฐานมีอะไรบ้างพื้นฐานกรรมฐานจริงๆก็อหนึ่งรู้จักการให้ทานถ้านึกถึงการให้ทานอยู่ก็ถือว่ามีจาคารุ้ติกรรมฐานเป็นกำลังใจ มีสมาธิในใจคา,านุสติถ้านึกถึงทานอย่างเดียวไม่นึกถึงอย่างอื่นก่อนจะตายเราก็ลงนรกไม่ได้แล้วอย่างเร็วที่สุดการนึกถึงทานก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดรงกติบโลกหรือสูงกว่านั้นแ้ะบริการใีสองพื้นฐานขั้กรรมฐา,านก็คือศีลศีลเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิถ้าสมาถ้าศีลดีสมาธิก็เกิด ขณะใดาที่จิตเราทรงสมาธิดีคือเวลานั้นแสดงว่าสิ่งเราเบริสุทธ์กดตองขณะใดาที่คุมสมาธิไม่อยู่เวลานั้นแสดงว่าจิตเราคล่องในด้านของศี่งเป็นเครื่องวัดเมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วองค์ที่สามกรรมาฐานก็คือปรรัญญาปัญญาก็เกิดขึ้นรวมความว่าทั้งทานก็ดีทั้งสิลก็ดีทั้งปัญญาก็ดี ปัญญาในหลวงที่ปัญญารู้เท่าตามความเป็นจริงของทันห้าอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าปรากฏกับเราก่อนที่จะตายเวลานั้นการตายคราวนั้นอย่างเร็วก็ไปสวรรค์อย่างกลางก็ไปประมาณโลกอย่างดีที่สุดก็ไปพระนิพพานสุร้อติกกำลังใจตอนนี้การจะริญกรรมฐาน่ายเขมรดาท่านพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าก่อนที่จะภาวนาได้รู้ไม่รู้ลมหายใจเขาออกก็าตามอันนี้ว่าก่อนภาวนาได้พิจารณาคนแล้วกันอันดับแรกพระพุทธเจ้าให้ทรงพรหมหาหสี่ไว้ก่อนคือทั้งกับหมายความว่าให้จิตของเราตั้งอยู่ในพรหมหาหสี่แล้ก็ทรงแนะนำว่าพรหมหาหสี่นี้ต้องมีตลอดยีสี่ชั่วโมง แม้แต่หลับจ,จิตใจก่อนจะหลับใจก็ยังนึกถึงพวะมิหารสี่อยู่พรมิหารสี่ก็คือ 1. เมตตาความรักให้จิตมีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกเนี่ยจะไม่เป็นศัตรูกับใครสองุรณนาความสงสารเราจะมีกำลังใจสงสารหวังจะสงเคราะห์คนและสัตว์ทั้งโลก ให้มีความสุขตามที่เราจะพึงทําได้ถ้าเรายังไม่มีโอกาสจะทำํำเราก็ไม่ทําแต่คิดคิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะทำะกระสามมทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ชา้าที่เสียใครใครได้ดีรอยยินดีด้วยซีโอเบขาวางถถ้าความทุกข์ใดมันเกิดขึ้นก็ดีสิ่งใดที่เกิดเกินความสามารถเราก็ตาม แต่เมื่อเราไม่สามารถจะรังรับทุกขได้ไปสามารถจะทําได้เราจะวางเฉยไว้ก่อนจะไม่กลุ้มถ้าทุกคนมีพรหมีอาหารสี่เป็นเบื้องหน้าสิ่งก็จะบริสุทธิ์จิตจะตั้งมัน่นปัญญาก็จะเกิดหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนําว่าเวลาที่เราจะภาวนาก็ดีพิจรารณาก็ตามตอนนี้ะจะพอดก ก็จงพยายามระงับดีวอนห้ารายการอย่าให้กวนใจ,จเฉพาะเวลาจริงกรรมฐา,านคือหนึ่งาม,มาฉันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะเปล่นทองรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเฉพาะเวลานั้นอยให้มีเวลาอื่นมันมีก็เป็นเรื่องธรรมดาในการที่สองอารมณ์ไม่พอใจในการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติเพราะนิวรณ์ั้งห้ารายการนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำบรรญา้ถอยหลังถ้านิวรณ์ห้ารายการอย่างใดอย่างหนึ่งมีข้นหนาที่เราจเจริญภาวนาเวลานั้นสมาธิจะไม่เกิดเพราะว่านิวรณ์เป็นตัวตัด ก็จําเป็นถ้ามังเอญไม่เกิดขึ้นแล้วก็สลัดทิ้งไปโดยการรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วรู้คำภาวนาแทนก็เป็นธรรมดามันก็ต้องสู้ไปสู้มาเพราะจิตกินีวอนคบกุมมานานไอ้นี่ถือว่าเป็นพื้นฐานเดิมที่ทุกคนจะต้องทําก่อนหน้าเจริญกรรมาฐานต้องมีแล้วก็มีในระหว่างเจริญกรรมาฐานด้วยหลังเจริญกรรมาฐานแล้วขจิตทรงตัวไปตามนี้ ฉะนั้นสมาธิที่ได้จะถือว่าเป็นการทรงฌานเพราะว่าถ้ามีรมณ์ตามนี้ตามนี้กล่าวมาแล้วเราจะเข้าสมาธิเข้าฌานเมื่อไรก็ได้แต่การเข้าสมาธิการเข้าฌานเมื่อไรเมื่อก็ได้อย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌานหรือว่าถ้าเราฝึกมโนยิธิแปลว่ามีลิทางใจเราสามารถจะเห็นถีเห็นเาได้เห็นโนกสวรรค์เมื่อไรก็ได้ เราสามารถจะไปโลกไหนเมื่อไรก็ได้จะไปจักรวาลไหนเมื่อไรก็ได้นึกปุ๊บรู้สึกปับ๊บทันทีอย่างนี้่านเรียกว่าเป็นผู้ทรงฌานและมีนวสีคำว่านวสีคือการคล่องตัวอย่างนี้ถือเป็นการทรงฌานแน่นอนก็ขึ้นต้นไว้ก่อนด้เวลาพอดีตอนนี้ไปก็ขอพูดแล้วสิ่งข้อดีสิ การสิงข้อที่สิบนี่คืออากาศกสินคุณสมบัติของอากาศกสินก็คือว่าในสถานที่ใดถ้ามีอากาศน้อยเราต้องการให้มีอากาศพอดีกับความต้องการของเราคนนึกถึงอากาศกสินจะถือว่ามีความจะเป็นน้อยก็ไมได้อย่างตามถ้ำต่างๆเนี่ยตามถ้ำต่างๆถ้าเราไปอยู่ถ้ำ บางทีถ้ำเล็กแล้วกแล้วล,ลึกเกินไปอับอากาศไม่พอเราก็ใช้อากาศกับสินช่วยแต่บางท่านบางท่านที่ทรงฌานอย่างดีหรือว่าอาจจะทรงโลกุตระชายก็ได้ถ้าโลกุตระชายก็เป็นพระอริยเจ้าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนักบางถ้ำดีเข้าเป็นเห็นออับมากแต่ก็เข้าไปก็มีความปลอดโปร่ง มีความรู้สึกสบายข้างสืบหาตามความเป็นจริงเขาแล้วก็ปรากฏเคยมีพระเข้าไปอยู่นั่นท่านใช้อากาศเกสินให้มีการพอดีแล้วก็ตั้งไปเลยอธิษฐานทิ้งไว้เลยว่าให้ในสถานในสถานที่นี้มีอากาศเกสินมีกําลังใจพอดีพอดีมีกําลังพอดีที่เราจะไปใช้ท่านประเภทนี้เคยพบเลยบปรการหนึ่งในฐาน,นะที่เราฝึก กสินกัลสินนี่ก็เป็นพื้นฐานใหญ่คือเป็นต้นทางของเป็นต้นทางของอภิญญาอภิญญาที่มีความสำคัญที่เราจะใช้กันมาก <c oughs> ก็คือวายโยกสินวายโยกสินนี่รู้สึกว่าเป็นกสินที่มีความเป็นยิ่งกว่ากสินใดทั้งหมดว่าต้องการจะไปไหนนีต่ต้องใช้วายโยกสิน พอจับจิตจับวาโยกสินป์ปั๊บนึกว่าจะไปไหนพระจับวาโยกสินปั๊บมันจะไปทันทีถ้าบาังเอิญในสถานที่นั้นมีอากาศน้อยไม่พอดีกับร่างกายอันนี้มันไม่เหมือนมโนยิธินะมโนยิธิเนี่ยเราเอาใจไปไม่ต้องพึ่งอากาศแต่ว่าถ้าพิญญาเราร่างกายไปด้วยต้องพึ่งอากาศร่างกายก็คือร่างกาย สิ่งที่มันต้องการมันก็ต้องการของมันเราจะห้ามมัมันต้องการไม่ได้ถ้าสถานที่นั้นบังเอิญมีอากาศน้อยเกินไปไม่เหมาะกับเราแล้วก็นึกถึงอากาศกสินเพียงเท่านี้อากาศกสินก็อากาศก็จะปรากฏพอดีกับสตามที่เราต้องการตอนนี้ถ้าเราไปโลกบางโลกในจักรวาลของมนุษย์อย่างโลกราธิ์โลกระจาร์โลกแรงคานโลกคตโลกหั์โลกเกตโลกว่าสาอะไรก็ตามน ทั้งนี้ไอ้คำว่าโลกที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตนะ่ะท่านบอกว่ามีเป็นแปดห0ื่นจักรวาลมันไม่ใช่แบบมีโลกเดียวของเราที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตเอยไปอ่านหนังสือคเสวดพุทธาตานโตเ้าบอกว่ามี8ปด0มื่นจักรวาลหมายความจักรวาลต่างคําวจักรวาลก็คือโลกมันมีสิ่งที่มีชีวิตอยู่มากมายแต่ว่าถ้าเราไปยังไม่ถึง เราก็คิดว่ามันไม่มีสิ่งที่มีชีวิตเมื่อไปถึงแล้วแต่ไปถึงมุมใดมุมหนึ่งโดยเฉพาะเราเข้าไปไม่ถึงไอ้มุมของที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตเราก็ทึกว่าไม่มีอันนั้นก็ไม่ถูกถ้าไปถึงต้องไปให้มันทั่วอย่างโลกใฟจันเนี่ยมีอากาศไม่พอดีกับคนกับโลกมน,นุษย์นี้อากาศเบามาก อย่งโลกร่างคาเนกัดมีาการแร่งกว่าโรคประจันอีกแต่ว่าถ้าโลกประสขอากาศดีมากคล้ายๆกับโลกมนุษย์นี้ท่าโลกสูตูก,กับจามอนอันนี้ก็มีอากาศดีมากนี่เล่าสู่กันฟังเนีไปได้เปล่าก็ท่านโลกไหนถ้าอากาศไม่ดีแล้วก็นึกถึงอากาศเกาสิน ไอ้นี่เป็นวิธีการฝึกนะแต่ว่าวิธีปฏิบัติจริงเขานําไปพร้อมกันเพราะคำว่ากรมคำว่านําไปพร้อมกันเพราะว่าขั้นที่จะได้ปัญญาจริงต้องคล่องในกระสินสิบหมดคำว่าคล่องในกระสินสิบน,นกระไมยคว่ากระสินทั้งสิบกองเนี่ยต้องการเมื่อไรได้ทันทีและก็วิธีฝึกก็ต้องนั่งไหลเบี้ยกันทุกวัน ข้าชานหนึ่งถึงสี่ปะทวีกสินแล้วก็ออกจากปะทวีกสินมาถึงเตอจนถึงเตโชกสินเข้าหนึ่งถึงสี่ออกหนึ่งถสี่เปโชกสินมาถึงอาโปกระสินมาถึงวายโยกสินว่าเรื่อยไปหนึ่งถึงสี่หนึ่งถึงสี่หนึ่งสี่เรื่อยไปจนสิบกสินต่อมาก็จับเฉพาะชานสี่กระสินไพ่กันมาหายกสินต้นต่อไปก็จับการสลับชานสลับกสินกะส่งชานสี่ เข้าชานหนึ่งออกจากชานเอากกสินหนึ่งเข้าชานสี่ลั้งใก๊าสินที่หนึ่งแล้วเข้ามาเข้าชานสี่ก๊สินที่สามหันก๊าสินที่สองหันก๊าสินที่สี่เพราว่ากันเรื่อยไปสลับไปแล้วต่อมาเข้าชานสลับชานสลับกสินอันนี้ต้องทํากันทุกวันทำจนถ้ามีการคล่องตัวฉะนั้นเวลาที่ต้องการจะใช้กสินกองไหนก็ไม่ต้องใช้เวลาไปนั่งเพราะมาสมาธิไม่จําเป็น จะเดินไปเดินมาทิ้งแต่กรตาพอนึกปั๊บมันจะปรากฏขึ้นทันทีทันใดเพราะใช่เป็นประจำเหมือนกับวิชากินข้าวที่พ่อกับแม่สอนมาตอางเด็กตอนอยังเด็กก็เปิบข้าวมัาไว้เปิบข้าวไปเป็นป้ายหน้ามันไปหลังมั่งในกําลังฝึกหัดแต่เพราะว่ามีการข้ของตัวแล้วมันชินก็ไม่ต้องเป็นนึกว่าจะเปิบข้าวจำไงจะตักข้าวจะนึกจะตักข้าวหรือจะตักาตากลับมันไม่จําเป็นมันทําได้ทันทีทันใด ต้องทำกสินให้คล่องตามนี้ฉะนั้นมาวา่าเรื่องอากาศกสินเวลาจะทำจริงๆก็ขอพูดอย่างประพิษประเภทคนได้แล้วเพราะว่าแนะนำกันมาทึงเก้ากระสินแล้วถ้าจะทำกันจริงๆก็กสินไหนคล่องต้องขึ้นปตวีกสินก่อนจับปตวีกสินเป็นชานสีมาเตโชอาโปวายโยเป็นชาสีเรื่อยเฉยมาก ถึงอาโลกสินเมื่อวานนี้ให้ตั้งอยู่ในชานสีแล้วต่อไปจับอากาศกับสิงขออากาศภาพอากาศที่เป็นมวลหมู่เป็นกลุ่มใหญ่จงปรากฏขึ้นเพราะอาศัยจิตจเจวิญชานสีเจนว่าอากาศหยาบมากอากาศจะเปกลุ่มเป็ก้อนคล้ายกับเมฆนี่ด้วยกําลังชานผ้าตาปเปล่าจะมองไม่หนอากาศที่นแสงสว่าง ตอนนี้ถ้าเราใช้กำลังชานก็จะเห็นความเนื้อแนวเนื้อแท้ก็กาศว่าม,มีความหนานแน่นขนาดไหนจิตก็จับอากาศนั้นภาวานาว่าอากาอากา,ากับสินังไอ้นี่ก็ไม่ยากเพราะว่าเราออกมาจากชานสีขอยกสินตัวสุดท้ายในเมื่อมาจับภาพอากาศเข้าอันดับแรกว่าเดี๋ยวเดียวก็วข,ข,ขนาดขู้หนึ่งมัยู่อย่ในขัานอกอก,อกหากนิมิต คือเป็นมิติแทมกลางไม่ใช่มิติตนแล้วไม่ใช่คณิกาสมมธิที่นคณิกามิติเพอาะจะภาพกลุ่มอากาศจะปรากฏจะปรากฏเป็นรูปอากาศรูปอากาศเสียอะไรมันต้องบอกกันเพราะเราดาได้ชานแล้วมันจะไปกลุ่มจิตจับกลุ่มนั้นเมื่อจิตมันชินในทางสีมันจะกองก่อนจิตก็จะมีการทรงตัวทันทีไม่พบภาพอากาศ เวลานั้นภาพกายต้องคลายจากรูปเดิมเป็นสีขาวประเดียวเดียวมันขาวแป๊บเดียวไม่ก็ขาวไปแท่งคึบตอนนี้เป็นโอกายกับอุปจารสมาธิอุปจารฌชนก็ไม่จําเป็นต้องไปซักซ้อมที่กุญแนอีกก็เร่งรัดต่อไปจับต่อไปไประเดียวเดียวมันก็จะกลายเป็นแก้วใสถ้าภาพกลายเป็นแก้วใสภาพไปถึงค่ายแก้วลมให้ใจจะน้อยลง พอแก้วใสที่สุดจะไม่ปรากฏลงายใจเวลานั้นเป็นชานสีไม่ยากกระสินนั้นมันยากกองเดียวเ่อกระสินเป็นชานสีแล้วตอนสินไปนแก้วใสแล้วต่อไปเราปฏิบัติเพื่อมรักผลการปฏิบัติของเราเราไม่ใช่เล่นกระสินเพื่อสนุกเพื่อประงการเหาะอต้อบการดำน้ำําดำดินไม่ใช่ท่างนั้นเราต้องการเพื่อมรักผล เราก็จับอากาศกสินเป็นวิปัสนาภาวนาขอยห,หลังจิตมานิดหนึ่งให้มันคิดได้ถ้าจิตเป็นชาลสีมันคิดไม่ออกที่บางคนมาถามบ่อยๆว่ามีอารมณ์ดิง่งมันทำอะไรไม่ได้ทำไงต่อไปในเมื่อมันทำไม่ได้อย่าคิดจะทำมก็สวยเต็มทีเวลานั้นจิตมันทรงตัวมันเป็นเอกกตารมณ์กลเบขา เอกัตารมคืออารมณ์เป็นหนึ่งโดยเฉพาะมันจับอะไรจะจับอยู่อย่างนั้นโอเบขาไม่จะเฉยตารมอื่นทั้งหมดมันจะทร่งตัวแล้วจิตจะสว่างมากเปลการของฌานสี่ถ้าต้องการจะใช้แบรมณ์พิจารณายนก็ถอยหลังจิตมานิดหนึ่งปล่อยอารมณ์ให้เบาจิตก็จะเริ่มคิดได้ภาพกับสิ่งก็จะส่งตัว ก็คิดถึงภาพกระสินตามความเป็นจริงว่าภาพกระสินนี้เดิมทีเดียวมันไม่มีมันไม่ปรากฏมันมีในากาศจริงแต่ไม่ปรากฏกับสายตายองกเราเวลานี้เราเมื่อมีเมื่อเรามีความต้องการภาพกระสินก็ปรากฏขึ้นพอาจิตเราขึ้นไหวนิดเดียวภาพกระสินก็จะหายไปถ้าเรารวบรวมกําลังใจใหม่พับใจทรงตัวภาพกระสินก็เกิดขึ้น ก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าภาพเกาสิงกับชีวิตคือร่างกายของเรามันก็มีสภาพแบบเดียวกันร่างกายของเราที่เกิดมานี่ไปก่อนมันก็ไม่มีใครเห็นว่ามันอยู่ที่ไหนถ้าถึงวาระก็เข้ามาไปสงทิในคันเข้ามารดาร่างกายเขากะเกิดเกิดขึ้นเหมืนก็เก่าสิงที่เราจะจับภาพตั้งแต่เป็นคานิกาสมาธิเลยมาค่อยๆเกิด พอเกิดเต็มกำลังเข้ามันแล้วมันก็มีสภาพเสื่อมจิตเคลื่อนไหวจิตเดียวมันก็เสื่อมหายไปมันก็มีสภาพกัร่างกายที่มีความเกิดขึ้นี้เบื้องต้นแ้ะมีการสลายตัวเป็นอันดีสุดแล้วก็นั่งมองดูในได้เวลานี้จิตมันเป็นคลิปนี่จิตสะอาดมากมีกำลังสูงนิวรไไม่กวนก็นั่งค้าควรต่อไปว่าการเกิดและการตายของสัตว์มันเป็นสุขต่เป็นทุกข์ เวลานั้นมันจะเห็นทุกชัดแล้วก็แดนที่มีความสุขมีไหมคนที่เกิดมาไม่เป็นมนุษย์อย่างเรามีร่างกายมีขนห้าอย่างเรามีท่าสีอย่างเรามีใครบ้างไหมที่มีความสุขปัญญาที่เข้าใจจริงไหมก็บอกไม่มีไม่มีดินแดนที่มีความสุขมีไหมความมีทิพย์มันเกิดไหมก็จะบอกทํางานมันเอง มันก็จะเห็นเพวาดาเห็นนางฟ้าเห็นลมเป็นผู้ที่มีความสุขไม่มีคำว่าแก่ไม่มีคำว่าป่วยแต่ก็รู้จริงต่อไปว่าไม่ชาทั้งหมดจุดติหมดบุญก็หาดินแดนต่อไปว่าที่ดินแดนใดบ้างที่เราคิดว่าจะมีความสุขที่สุดก็มีความเข้าใจดังคําสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวรรานก็หันเข้ามาจับร่างกายของเราหนึ่งสก,กายยทิฐิ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าเนื้อหนังที่ไปกอบไปท่าสีที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเราเราจริงๆมันลอยอยู่ที่นี่แล้วข้างบนข้างนอกอันนี้มันนั่งแอบแก่อยู่นั่นไม่เช่าก็สลายตัวอจิรังปฏิยังกายโยร่างกายนี้เมื่อวิญญ,ญาณไปปราดแล้วก็เป็นของที่บุคคลก็ต้องทอดทิ้งไร้ประโยชน์ทำประโยชน์ไม่ได้ เวลานั้นจิตสะอาดมากจะคิดถึงพระโสดาภิธาคานาคารมันไม่คิดหรอกมันก็คิดตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่ากล้างกายประเภทนี้มันจะมีกับเราชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเราไม่เห็นความสวยสดงดงามของมันเราไม่เห็นความสุขที่เกิดจากมันด้วเราไม่เราไม่เห็นความยั่งยืนที่เกิดจากมันมันเป็นดินแดนนํามาซึ่งความทุกข์ เวลานี้ขึ้นอยู่เวลานี้เรามีความจําเป็นจําใจต้องอยู่กับร่างกายแต่ร่างกายที่สลายตัวเมื่อไรเราขอปณิพันธ์เมื่อน,นั้นเวลานั้นได้คิดอย่างนี้ภาพกระสินจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจากใสกายกลายเป็นแก้วแพรวิทยับต้องจําอารมณ์นั้นไว้นะเวลานั้นอารมณ์สะอาดมากมันจะแพรวพรา,พราทั้งดวงถ้าแพรวพรา,พราทั้งดวงถ้าจิตเดิมเวิขาวางเฉยทรงตัว ไม่มีความพอใจในโลกมนุษย์ทั้งหมดในวโลกและพรมโลกทั้งหมดเวลานั้นอารมณ์สะอาดเช่าพระอาหารหันต์ถ้าวันไหนถ้าเราทําไม่ถึงอย่างนั้นสแสดงความสะอาดไม่ถึงนั่นให้ความสะอาดถ้าพระอรหันต์คิดว่าสะอาดทั้งวันทั้งคืนนะมันจะเป็นเฉพาะโชคราวแต่มีความจําเป็นต้องทําทําให้มันชินวันหนึ่งกรสินใสยแพ,พราพาบริยับอย่างนั้นวันละก,กีนาที วันหนึ่งได้แค่สองสามนาทีไปที่พอใจทําได้ทุกวันต่อไปไม่ช้าอาการนี้จะชินชินก็คือมีลมเป็นฌานต่อไปเห็นภาพกับสิ่อะไรแพรวพรามมานั้นเห็นภาพกสิ่อไรเมื่อไรแพรวพรามมานั้นก็หันมาดูสัโยญเมว่าเราตัดจิตเวลานี้เราตัดสัโยโชน์แต่เท่าไรต้องมาศึกษาสัชาสโชน์เวลาไม่มีถ้าตัดได้สามเราเป็นประโสดาได้สี่ทาคา ถ้าตัดได้ห้าเราเป็นพระนาคามีถ้าตัดได้สิบจะเป็นพระหรหันต์คราวาสเจ้าต้ก็เป็นพระหรหันต์นั่นเป็นไม่ได้นะคราวาสจะเป็นรหันต์ต่อเมื่อใกล้จะตายถ้าเป็นแล้วตายวันนั้นนิพพานวันนั้นใช้ได้แช่เป็นรหันต์ข้างไปข้างคืนนั้นไม่มีเมอคราวาสถ้าต่อน,นี้ไปก็ขอแนะนําเรื่องมโนยิธิคําว่ามาโนยิธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจอันนี้ก็กระสิน แล้วเขาถามว่ามาโนยิธิอามาจากไหนก็าตอบก็อาอมาจากพุทธานุสติกับกบสินอันไหนเป็นพุทธานุสติเพราะว่ามาโนยิธิอันดับแรกเขาต้องให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก่อนที่เรามีความจําเป็นต้องต้องใช้ที่เรามีความเคารพเราชอบมากให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นการนึกถึงพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ หรือว่าเราสามารถเห็นภาพพระพุทธเจ้าได้นั่นก็เป็นพุทธานุสติอันนี้การเห็นพระพุทธรูปถ้าพระองค์พระพุทธรูปถ้าพระพุทธรูปเรานึกเห็นเป็นสีเหลืองเป็นปิตกากรสินถ้าเป็นสีขาวเป็นโอทาตกะสินถ้าเป็นสีใสเป็นอาโลกสินอย่างนักปฏิบัติที่ได้แล้วจะเห็นพระพุทธเจ้าเป็นแก้วใสระแผวคาเปรยับอันนั่นเป็น เป็นอาโลกสินเป็นพุทธ,ธานุสติด้วยเป็นอาโลกสินด้วยฉะนี้ถ้าใครเขาถามก็บอกเขานะว่ามโนยิธิเอามาจากไหนการตอบเขาบอกว่าเอามาจากพุทธ,ธานุสติกรรมฐานกับกสินวิธีปฏิบัติอันดับแรกครูจะให้รู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้าภาวนานึกภาวนาวนะันณมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพระทะทำไมนะว่าเวลาหายใจเข้านึกว่ามะนะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพระทะการภาวนาอย่างนี้ล้วลูล่ลมหายใจเข้าออกครูก็จะให้เวลาประมาณสิบนาทีแต่ว่าในช่วงสิบนาทีนี่คิดว่าจะใช้เป็นเวลาน้อยนะบางทีจิตมันก็น,นำเรื่องอื่นเข้ามาแทรก คิดน่นบ้างคิดนี่บ้างก็แทกก็ถือว่าเป็นของธรรมดาถ้ารู้ตัวว่ารมมันเพลิดไปก็เราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่รู้ลมให้ใจเข้านึก,กวันนะมะให้ใจออกเธอผ้านามระ้าทะใหม่ก็สลับกันไปแบบนี้เอาได้เวลาประมาณสิบนาทีก็ยังมีคนเข้าไปแนะนําคนแนะนำนั่นคือครูผู้สอน เวลาที่มีครูเข้าไปแนะนำขอทุกคนเลิกภาวนาไปเลยไม่ต้องภาวนาและก็ไม่ต้องสนใจกับลมให้ใจเขาออก <c oughs> ตั้งใจรับฟังคำแนะนำเขงผู้แนะนำเขาจะแนะนำในด้านการด้านตากิเลสเขาพูดธรรมะในการตากิเลสขณะที่ฟังเขาอยู่ให้ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ เวลานั้นขณะที่ตั้งใจฟังอยู่จิตจะเริ่มสะอาดจ,จากกิเลสทีละน้อยละน้อยจิตของเราที่ไม่มีความเป็นทิพย์ตกิเลสมันพอกพูนในเมื่อกิเลสขยายตัวออกไปมากมันมากถึงที่สุดจิตจะเป็นทิพย์มากถึงที่สุด,ถ,สดถ้าจิตกิเลสขยายไปไม่มากนะักไปลกลางก็จะเป็นทิพย์ไปกลางถ้าจิตกิเลสขยายจะจิตไปน้อยก็จะเป็นความเป็นทิพย์น้อย ท่านที่มีจิตเป็นทิพย์น้อยจิตจะมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพถ้ามีความเป็นทิพย์ปกลางจะมีความรู้สึกแต่เห็นภาพไม่ชัดแต่เห็นจิตมีความาจ,จะจิตมีสภาพสะอาดมากจิตจะมีความรู้สึกเพราะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสามากอันนี้ก็เป็นเครื่องวัดกําลังสมาธิของนักปฏิบัติว่าจิตของท่านมีสมาธิขนาดไหน แต่ถึงอะไรก็ตามถ้าครูเขาถามขอให้ทุกคนเชื่อความรู้สึกของจิตถ้าเขาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างให้ถือความรู้สึกไ็สสาคัญถ้าความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตอบตามนั้น เขาถามเรื่องการแต่งร่างกายโรคร่กางแต่งร่างกายจะเสียอะไรก็ตอบตามนั้นหลังจากนั้นเขาจะแนะนำให้ไปพุทธลามุานีเจดียสถานบรสวรรค์ชั้นดาวดื้นเะเทวโลกและก็ะน,นําไปทิ่ผ่อนอรบรนดาญาติโยงพุทธบริษัททุกคนตอนนี้ไปหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานสินสมาทานไปกรรมฐาน